ไก่ชิ้นใหญ่ๆ ถือว่า อยู่ในขั้นอันดับหนึ่งแล้วเนี่ย ยังสดบวกเลย เอาอิ่มแล้วเนี่ยเมิดเลยนะครับเนี่ยจะถ้วยครับท่านกินถ้วยกินซ้อนอะไรก็กินครับพี่น้อง
เจ้าสิไปงานบุญบ่ โอ้ย บ่ขายดอกอ่ะ
อืม
ไปเกี่ยวข้าวมา ไปเกี่ยวข้าวอ่ะ มีงานเกี่ยวข้าว
อืม โอ้รสชาติสุดยอดครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระจะได้มากินนี่แล้วบ่ไก่บ่เนี่ย
ไกลบ่ อยู่ไกลบ่ครู
แม่นบ่
แม่นเปิดมา2 ปีแล้ว
แม่นบ่
กับพี่น้องกันละกับอ้ำ
เห็นอยู่แห่งบ่ได้แวะมากิน แซ่บแซ่บ
พวกไอ้นั่นกับฮู้จักกันเด้สนิทกันเด้พวกไอ้พงไอ้ฟ้าพวกครูอยู่อ่ะ
อืม
หนองหัวช้างเนาะมากินอยู่นี่หมด
อืมครับ เตี๋ยวไก่มะระ ไก่ชิ้นใหญ่ๆ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บครับ
พอได้เนาะ
แซ่บเลยสุดยอดเลย
ได้พอได้ ดังอยู่ได้อีก ก๋วยเตี๋ยวไก่ข่อย
ครับ เคยขายทั้งอื่นไหมครับ
ขายอยู่กรุงเทพฯ
อืมไปได้กลับมาอยู่บ้านพักผ่อน บ้านเจ้าของ
แต่ว่าอันเขาเจ้ามากินกันหลายเด้
อืม
ผู้ใดก็มานี่ล่ะ พวกครูอบต
ครับ อันนี้ปรับปรุงเพิ่มเติมมันไหมครับเนี่ย
แม่นเฮ็ดร้านใหม่ตะกี้มันเป็นกระต๊อบอยู่ ตีนอกเด้ตะกี้
ครับผม
บ่เป็นตาเบิ่งมันต่ำ
ให้เรามีฝีมือเฮ็ด
ได้อาศัยอยู่นำบ้านก็ไป
ครับ
เพราะว่า ของมันแพงมันก็บ่ได้ว่าได้หลายดอก
เนาะ
แม่นแพงทุกอย่าง บ่แม่นว่าเฮาจ้องสิขายของ
มัน ใครอยู่ดอกเขามันเป็นบ้านเขาเอง
โอ้ยก็ไปเช่าที่ให้จั่งซี้ก็ตายแล้ว เขาให้เขาบ่ย้านแต่เขาบ่ได้กินเนื้อกินหนังเนาะ
นั่นขายดีก็ซ้ำแต่ว่ามันเป็นเศร้าเนาะคือว่าเนาะ มันบ้านเขานี่มัน ลดภาระ
ลดภาระลงลดอันค่าเช่าลงไปขายได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
ครับ ครับ
ขายได้500 600 700 800 ก็เหลือคือเก่า
ครับ
ไปเช่าเขาเครียดเด้
ครับผม
มันต้องเก็บไว้ให้เขาอย่างเดียวเนาะ
ครับ
นี่อยู่บ้านเจ้าของ กับไอ้ผัดไทยกุ้งสด
อืมอันนี้กับผัดไทยเยอะเนาะ
สุกี้ทะเลข้าวผัดกุ้งก็มี
อืม โอเคครับ
ผู้มากินก็ว่าแซ่บหมดทุกอย่าง แซ่บแต่คนมักว่า มันบ่ได้ขี้เหนียวเครื่อง เฮ็ด
ครับ
ข่อยเฮ็ดกินจั่งใดข่อยเฮ็ดขายซั่นเด้บ่ได้ว่า
ครับผม เนาะถูกต้องนะครับ
บ่แม่นว่าโอ้ยเฮ็ดขายก็ต้องเฮ็ด เครื่องลงมาบ่
ครับ
ต้มไข่ต้มย่างก็ต้องแซ่บ
มีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ มี มาม่ามี
ก็มีคน
ทะเลบ่ยายนี่ก็
แม่น ส่วนมากจะเน้นทะเลอยู่ละ
สุกี้
ต่อไปก็ ว่าสิเฮ็ดพวกกะเพราไก่สับอะนะ
อืม
คืออยู่เด้
ครับครับ
เป็นเมนูทางร้านเนาะเป็นอาหารแนะนำไปด้วย บ่ได้ขายไปให้เด็กน้อยกินนำ หลายคน
ครับผม
ซื้อเขา ดวดทีนึง ช่องนึงไปกินที่นึง500-600ล่ะ
ครับ
เฮ็ดเอาเองแล้วอยากกินรสชาติใด แต่ตอนเช้าเขายังว่าสิต้มยำขาหมูอยู่ ขาหมูพะโล้จังซี่นะ
ต้มยำขาหมู ข้าวต้มอีกก็เขาเอิ้นเล่งต้มเล่ง
ต้มเล้ง
อืม
เล้ง ว่าเฮ็ดตอนเช้าพอเพื่อเขา เจ้าไป ให้ คือซื้อโลก๋วยเตี๋ยว
อืม
พอได้อยู่ บ้านคือ โฆษณาได้เด้อ
ครับผม
โฆษณาได้เด้อวะ
ได้ ผมกำลังเฮ็ด YouTube คนติดตาม100 กว่าคนนี่แหละกำลังเพิ่มเริ่มเฮ็ด ผมถ่ายไว้ยังบ่มีกล้องดีคือเขาดอก กล้องโทรศัพท์เจ้าของนำรถ
เฮ็ดจั่งซั้นล่ะเนาะ
มีเงินไม่อย่างที่ซื้อ กล้องดีๆอยู่ คือเขาไทยลง YouTube ลงอย่าง
มันก็แพง
แต่ว่าเอาตัวนี้ซะก่อน
ต้องใช้เวลา
ผมก็บ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพเพื่อเขานะ เวลาว่างที่จะถ่ายไว้ลงไว้
หยุดเช็คอินก็
ครับ
ลงไว้เนาะ
ครับผม
ก็ลงไปมาน้องเขาสร้างอย่าลืมก๋วยเตี๋ยวไก่มะระหนองกุงด้วยครับ
ครับ ครับ
มันก็สีหมู บ้านเขาก็มีแต่อันนี้หลายก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
อืม
เพราะร้าน ข่อยมันเฮ็ดเป็นตาตั้งนำ
ครับผม
เบิ่งมาตรฐาน
ดู
เป็นตาเข้า
มาตรฐานดูสะอาดสะอ้าน ดูอัน โล่งบ่แออัดโอ้ยก็เป็นแต่นั่งกินแล้ว รสชาติน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรา ก็นี่แซ่บแล้วเนี่ย
โอ้ได้แล้วมันบ่
ครับ ถือว่า อยู่ในขั้นอันดับหนึ่งแล้วเนี่ย
อัน ขายมา2 ปีแล้วเด้ครู
ครับ
ก็เป็นเพิ่งขาย โอ้เห็นได้ยินเสียงก้องแงงก้องแงงกินเหล้า
อืม อันนั้นกันดูนะ
อะไรคุยเล่นกัน
ครับ เนี่ยสุดยอดนะน้องไก่สุดยอด
เปื่อยไปบ่
ขาใหญ่เลย
มันเปื่อยดีบ่
ครับผม
ส่วนมาก
นุ่มนุ่มดี
หมูอัน
จะมีสูตรหมักมั้งครับเนี่ย
จ้า พอได้อยู่เด้อสูตรอยู่ร้านนี่ มีสองสาขาเด้ อีกสาขาหนึงอยู่โซ่
อืม โอ้ น้ำซุปกับบัวเหลือวะ สุดยอดเลยแข็งสดเลย แข็งสดบวกเลย
<laughs> เอาสละเอาสละ ได้เป็นผัก กินได้สิ
ครับ
มันหนาเฮ็ดสิกินได้
อย่าลืมนะครับเด้อไข่พานมาทางบ้านหนองกุงนะครับ สาขาหนึ่งครับ บ้านหนองกุง นะเลยสะพาน สงครามบ้านเนี่ยมาปากคลองมาหน่อยครับ อยู่ซ้ายมือนะครับเด้อคันมาจากทางโซ่
ครับ พรเจริญ
มากินครับ
มาเส้นพรเจริญขวามือ
มาเส้นพรเจริญขวามือ
โฆษณาให้ได้ครู
บ้านหนองกุงสาขาหนึ่งก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ โอ้มีตัวอย่างครับมีอย่างแน่น่ะยาย
อัน สุกี้ทะเล
สุกี้ทะเลข้าวผัด
กุ้ง
ข้าวผัดกุ้ง
ผัดไทยกุ้งสด
ผัดไทยกุ้งสด มาเด้อครับพี่น้อง เอาอิ่มแล้วเนี่ยเมิดแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวถ้วยครับคันกินถ้วยกินซ้อนอะไรก็กินครับพี่น้อง ครับเอาซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ
เอ้ย